สวัสดีครับทุกคนผมโนจากช่องโน Channel นะครับคลิปนี้นะครับผมจะมารีวิวการ์ดตำนานฮารยองพร้อมกับ costume ของน้องนะครับผมการ์ดนี้นะครับก็มีไม้ตามหาในอีเวนต์นี้ด้วยนะไปเราไปดูความสามารถของน้องกันนะ ความสามารถที่1นะครับเมื่อก่อสร้าง3หลังเนี่ยก็จะมีโอกาสนะครับ50 เปอร์ย้ายไปยังตำแหน่งจุดยืนนะถ้าไม่แสดงผลเนี่ยจะบวกเพิ่มทีละ10 เปอร์ก็เป็นแปลนก่อสร้างนะครับความสามารถนี้นะ เมื่อตกแลนด์มาร์คของฉันหรือฉันก่อสร้างแลนด์มาร์คนะก็จะมีโอกาสนะครับ60 เปอร์ติดตั้งรังมังกรนะครับรังมังกรเนี่ยก็จะดักจับนะครับฝ่ายตรงข้ามเมื่อฝ่ายตรงข้ามเนี่ยทอยผ่านแลนด์มาร์คที่มีรังมังกรของเรานะ70 เปอร์นะที่มันจะดักนะครับผม มาตอนที่ความสามารถที่2นะครับใน turn ของฉันนะเมื่อฉันตกพื้นที่ที่มีสิ่งก่อสร้างเนี่ยก็จะมีโอกาสนะครับ50 เปอร์ใช้เอฟเฟกต์โซ่ตรวนนะครับเอฟเฟกต์โซ่ตรวนเนี่ยจะทำให้ฝ่ายตรงข้ามนะครับ warp ไม่ได้2 turn นะครับผมหลังจากนั้นนะครับเราก็เลือกพื้นที่ของเราแล้วเราก็บังคับย้ายฝ่ายตรงข้ามไปนะครับผม มีโอกาสนะครับ40 เปอร์ป้องกันขังคุกถ้าไม่แสดงผลเนี่ยจะบวกเพิ่มทีละ10 เปอร์นะยังไม่หมดนะ เมื่อฝ่ายตรงข้ามนะครับสร้าง3แลนด์มาร์คภายใน1 turn ก็จะมีโอกาสนะครับ80 เปอร์ขังคุกฝ่ายตรงข้าม1ขังให้ด้วยนะครับผม ส่วนความสามารถของ costume ของน้องนะครับเมื่อเริ่ม turn ก็จะมีโอกาสนะครับ70 เปอร์เคลื่อนย้ายแม่เหล็กไฟฟ้านะครับไปข้างหน้า8ช่องนะ เซตที่ผมจะเล่นก็มีนะครับหมวกอัคชิว บัตรเชิญราชาที่ถูกเนรเทศ หลุมดำย้าย dimension แล้วก็ โดนสร้างโล่นะเดี๋ยวมาดูกันนะครับว่าตำนานฮารยองกับเซตนี้มันจะ work หรือเปล่านะครับผม มา เจอกับ
มาดูกันว่าใครจะได้เล่นก่อน
ไกอานะครับผม ว้า ยังเอาเลยใส่มัดเพชรมาด้วย ว้าวว้าวว้าวมัดเพชรเนี่ยสามารถกันเอฟเฟกต์โซ่ตรวนได้นะครับ ไอ้ยะ
เย้
ยังเอาเลยนะไกอานะครับ
ได้เล่นเป็นคนแรก เลยต้อนรับเข้าสู่อารีนา
ไปข้างหน้าไหมไม่ไปข้างหน้านะครับ ไม่ไปข้างหน้า
12
เคลื่อนย้ายไปในแถว
ย้าย
แผนติดนะ แผนก่อสร้างติดนะครับปั๊บไม่มีอะไรนะครับไม่มีอะไรไม่สร้างโคมป้องกันไม่มีอะไรออกเลยเฮ้ยอย่าทำอย่างนี้สิลูก มาไงไม่มีอะไรนะครับ5ได้ไหม ถอย5ได้นะเดี๋ยวดูไกอาก่อนดิไกอาใส่ดูดมา
กรุณาเลือกพื้นที่
ปั๊บ เอฟเฟกต์โซ่ตรวนมานะครับเอฟเฟกต์โซ่ตรวนมาปั๊บ เอาหลุมดำวาง ปั๊บแล้วก็ บังคับย้ายนะครับบังคับย้ายแต่ว่าตอนนี้เขามีเอฟเฟกต์ปกป้องอยู่นะ ดักแล้วนะนี่กรงเล็บนะครับกรงเล็บมาแล้ว กรงเล็บมาแล้ว ถอย12ไปนะครับ ยังไงไก่อาเจอเซตนี้เข้าไปอ่ะผมว่าน่าจะเล่นยากอยู่นะ แต่เซตของผมเนี่ยมีจุดอ่อนนะเจอสายทาสีเข้าไปนี่เสร็จเลยนะเนี่ย
2
เคลื่อนย้ายทันที
สร้างแลนด์มาร์ค
เอาหลุมดำก็ไม่ติดนะ อ้อหลุมดำติดนะครับไม่สลับหลุมดำโอ้ยไม่สลับหลุมดำเฉย สลับหลุมดำของเรา <laughs> 70 เปอร์ไม่สลับนะ เหมือนจะเชิดเนาะ ยังไงสลับหลุมดำไหมไม่สลับหลุมดำอีก ใบแดงนะเพื่อน ยังไง อ้าวไม่แดงอีกนะครับโอ้ย แหมไม่อวยเลยนะ สลับหลุมดำแล้วนะ โอ้80 เปอร์ก็ไม่เนเทศอ่ะ <laughs> โอ้ยอะไรครับเนี่ย ต่อไอ้3ได้อีก ยังไง เหมือนจะเชิดนะไปมุมหรือไปที่พิเศษ เอ้าไม่สลับหลุมดำอีก โดนแล้วมั้งโดนเอฟเฟกต์แล้วมั้งปั๊บโดนกุหลาบเข้าไปนะครับ สุดยอดเลยอะ งอนได้ไหมเนี่ย <laughs> ตัดกราฟไม่ตัดนะ เนเทศนะเนเทศโอ้โห เราทำอะไรไม่ได้อะ กลับเมืองไม่ได้นะโดนเอฟเฟกต์กุหลาบของไก่อาไป จบก่อนได้ไหมเนี่ย โอ้ยมืด
สร้างแลนด์มาร์ค 10
ออกไป10โอ้แม่นอีก เชิดไปทีนึงโอ้ย ยังไง แหม ไม่มาดูดเรานะ
ตาฉันแล้ว
สร้างคุ้มกัน เมื่อกี้ไปข้างหน้าใช่ไหม แต่รอบนี้ไม่ไปนะเอาเบิ้ล4เฉย
4ตาฉันแล้ว
จะเบิ้ล2ออกเบิ้ล4เฉยจะจบเกาะเนี่ย คือตอนนี้ทำอะไรเขาไม่ได้ไง เพราะว่าเราโดนเอฟเฟกต์กุหลาบอยู่ ถ้าเกิดกลับเมืองอ่ะ เราก็จะโดนทาสี ยังไง จะทำยังไงดีวะเนี่ยเราเนี่ย คูณ5เหรอ <laughs> ต้องเล่นคูณ5แล้วมั้ง
9
ถอย9ไปนะ ยังไง ไปมุมหรือไปที่พิเศษ ติดที่แท้ของเขาเนี่ย สลับหลุมดำไปทีนึงนะ ยังไงเพื่อน ไปมุมไปมีพิเศษไหมเนี่ย ไปนะครับไปนะ เขาน่าจะชิงจบวิกแน่เลยอะ เอ้าเอฟเฟกต์ป้องไม่ออกนะเดี๋ยวเจอกันเพื่อนเดี๋ยวเจอกันสลับหลุมดำไปทีนึง ใบแดงนะ เอาไงโอ้โหไม่แดงแล้วทุกคน แต่ว่าเอฟเฟกต์ป้องเขาไม่ออกนะ <coughs> งอนได้ไหมเนี่ยเกม ไม่สลับหลุมดำอีกโอ้ไม่เอาอะไรเลย
ตาฉันแล้ว
ไปข้างหน้านะไปข้างหน้าเดี๋ยวเราจะไปตรงนี้ ปั๊บ วางตัวตวนไหมเนี่ย ตอนนี้ดักนะมีอะไรออกไหมดูดด้านหลัง3ช่อง ถ้าดูดด้านหลัง3ช่องออกเนี่ยมันจะไม่ขว้างโซ่ตวนนะ เชิญไปทีหนึ่งอ้าวมับไปทีหนึ่ง
ยอด
เดี๋ยวนะเราจะไปยังไงดีเนี่ย
12
ขวางโซ่ตวนไหมขวางโซ่ตวนอ้าวล็อกขาแล้วนะทีนี้แหละไกอาวาร์ปไม่ได้แล้ว
สร้างแลนด์มาร์ค
มันก็จะทรมานหน่อย มาเพื่อนมา เหลาบ้างแหละมับไปทีหนึ่งเขาใส่หมวกหุ่นเลกามาใช่ไหม ใส่หมวกหุ่นเลกามาไม่มีบังคับย้ายไม่มีการบังคับย้ายนี่ มาเฮ้ยไม่โอ้ใช่แล้วจะทำไมวะผมเนี่ย แพงไหมเนี่ย 89M นะไม่แพงไม่แพง เบิ้ลไว้ลูกเบิ้ลไว้
2
ปั๊บ ดูดหน้าหลัง3ช่องโอ้โหดูดหน้าหลัง3ช่องออกมันจะไม่คว้างโซ่ตัวนะทุกคน เพราะฉะนั้นอ่ะถ้าเล่นการ์ดเนี่ยอย่าเอาดูด3ช่องใส่มา <laughs> มีดูด3ช่องจะไม่มีกู้นี่ ใช่ไหมบัตรเชิญติดนะ เชิญไปทีนึง มับเข้าไปนึง ไม่มีตัดการ์ดด้วยประเด็นนะผมอ่ะ
ตาฉันแล้ว
เบิ้ลได้ไหม ได้อยู่ได้อยู่ ปั๊บบัตรเชิญติด ไปมุมหรือไปที่พิเศษเดี๋ยวนะถ้าบัตรเชิญติด ไม่เอาดีกว่าไม่เชิญดีกว่านะ ผมไม่เชิญเพราะว่า
เลือกฟังก์ชันพิเศษ
ผมจะให้ดักไง ถ้าเกิดเข้ามาตรงนี้เขาอาจจะกลับเมืองได้อันเนี้ยเราลุ้นดักดีกว่า ใช่ไหมยังไงเขาไม่ได้ใส่หมวกผ่านดักมาไงก็โดนดักอยู่แล้ว <laughs> ดัก อย่าเพิ่งไปเพื่อนอย่าเพิ่งไปโอ้ไม่ไปข้างหน้านะ เหมือนสองได้ไหม ออกซีโอที่เป็นร้อยไร่ไปถอยตกเมืองครับอ้าว เอฟเฟกต์พายุนะครับเอฟเฟกต์พายุ ฟางสูตวน <laughs> เอฟเฟกต์พายุเราตกพื้นที่ของเขามันก็อันนี้นะ มันก็เกิดพายุนะบังคับย้ายมาทีนึงเอ้ยขาย อ้าวเรียบร้อยเลยทุกคนโอ้โหนึกว่าจะไม่รอดซะแล้วแต่เราก็รอดนะ มา เจอกับ
มาดูกัน
ดราก้อนนะ
เล่นก่อน เย้
<laughs> ว้าวลากอนยังเอาเลย ยังโหดเลยนะ ไปข้างหน้านะครับไปข้างหน้า ปั๊บ ไปข้างหน้าไปถึงเราก็สร้างแลนด์มาร์กเลยนะ เดี๋ยวดูก่อนนะเขา มาในเซตไลน์โว้เขาสาย warp เลยนะถ้าโดนล็อกขาเข้าไปสักทีนี่รู้เรื่องเลยเนี่ย <laughs> เอ๊ะมีทอยกับหลังปะ อุ้ยมีทอยกับหลังด้วยไปมุมหรือไปที่พิเศษ ฟับ เคลื่อนย้ายไปในแถว แป้นติดอีก ปั๊บดักนะครับดัก ติดตั้งกรงเล็บแล้ว เราจบวิกได้ไหมเนี่ย <laughs> เราอยากเปลี่ยนเป็นสายวิกได้ไหมเนี่ย แปนว่าไงแปนไม่ติดนะ เบิ้ลได้ไหม เบิ้ลได้นะครับเบิ้ลได้ ฟับ ยังไงเนี่ย ติดตั้งกรงเล็บนะไปมุมหรือไปที่พิเศษเอ้ย ฟับนะเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ ผมเบิ้ลกี่ครั้งแล้วเบิ้ลหนึ่งเบิ้ลสองอ๋อเบิ้ลหนึ่งเบิ้ลสอง ไปแถวฟับ เคลื่อนย้ายไปแถว เป็นฮารยองสายล้มไปเลยเอ้ยสายวิกไปเลย <laughs> เอ้ย เสียดายนะ ถอยลงตรงเกาะไม่ได้ ฟับ ไปมุมหรือไปที่พิเศษ ไปมุมหรือไปที่พิเศษ เอาหลุมดำวางฟับ เสียดายเนาะ <laughs> ไปตรงนี้ไม่ได้ไปซื้อเกาะไม่ได้อะ มับ เคลื่อนย้ายไปในแถว ไม่สร้างกรมป้องกันเลยนี่หว่าผมอ่ะ คูเดี๋ยวพี่จบวิ่งกันน้อง ลาก่อนว่าไง เบิร์นตีไปนะครับ ลาก้อนเขาต้องมาตัดเมืองเราอ่ะ คิดหนักเหมือนกันอ่ะลาก้อนเจออย่างนี้ก็ไปแล้ว warp ก็ warp บ่อยไม่ได้ด้วยเพราะเราเอาเนเทศมา เรามีสลับหลุมดำด้วย ใช่ไหมแต่เขาไม่มีหลุมดำหรอก ยังไงเบิร์นสองมาทีนึง ชาร์จ3 ครั้งไปไหนก็ได้ตัดเมืองไหมไม่ตัดเมืองแล้วจบบิ๊กนะเว้ย อ๋อเบิ้ล3 ครั้งไปไหนก็ได้นะ เอาไงดีทุกคน <laughs> จะล้มหรือจะวิกดีโอ้จบอันนี้ไปเลยดีกว่าจบหลายไปเลยนะเขาไม่มาตัดเมืองเรานะ นี่นะนี่นะระยองสายวิกอะ มา เจอกับ พริ้วนะครับผม นี่คือตัว <laughs> แสลงของฮารยองเลยนะพิวนะครับพิวว้าว ไปข้างหน้านะครับ เดี๋ยวมาดูกันมันแสลงยังไงนี่ไงนี่ไงเอฟเฟกต์ฝันร้ายนี่แหละนะที่จะทำให้ไอตัวเนี่ย ตัวไอตำนานพิวเนี่ยมันจะไม่เสียเงินไงเรา วับพายุหมุนนะพายุหมุนวับ เดี๋ยวนะใส่อะไรมาบ้างเนี่ย ว้า เราจะต้องไปกันลายนี้ก่อน <laughs> ลายเนี่ยอันตราย ลายที่สี่เอ้ยแต่ตัวเนี้ยมัน ตัวLittle Pill เนี่ยมันไม่มีนี่เนาะ Little Pill มันไม่มี สุ่มสร้าง land มันไม่มีสุ่มสร้าง land ก็น่าจะจบยากอยู่มั้ง ไม่เอาดีกว่า ไม่ไปนะครับเดี๋ยวระเบิดลงไง10ได้ไหมไปกันเกาะลายนี้ก่อน โอเค ฟับ warp ไหม ไม่ warp นะครับ
12
ติดตั้งกรงเล็บอยู่นะ กลับเมืองนะครับ โดนนินจากลับเมือง ถอย3ไปทีนึง ยังไงนะยังไงนะ
ตาฉันแล้ว
ไปข้างหน้านะครับไปข้างหน้าไอ้ติดดี <laughs> โดนตาสี ไปมุมหรือไปที่พิเศษ
สร้างแลนด์มาร์ค
หลุมดำวาง ฟับ จะไปตัดเมืองก่อนแม่เขาจบวิก
ใช้การ
ควางโซ่ตัวไหมไม่ควางนะไม่ควางโซ่ตัว ฟับระเบิดลงไหมเนี่ย
สร้างแลนด์มาร์ค
โอ้ยโชคดีที่ระเบิดไม่ลง <laughs> ทำไงจะล็อกขาเขาได้เนี่ย จะได้ไม่ให้มันวาร์ปเยอะ ยังไงวางโซ่ตวนไหม ดีนะครับวางโซ่ตวนแล้วนะตกพื้นที่ฝ่ายตรงข้ามก็นับนะครับก็นับ ค่าผ่านทาง 2M ปั๊บ
ไม่นะ
ซื้อต่อซื้อต่อปั๊บ ปั๊บระเบิดลงไหมเนี่ย
แลนด์มาร์ค
ระเบิดลงไหนเนาะระเบิดทุบเกาะไปนะครับ เดี๋ยวเราจะ บังคับไปตรงนี้ <laughs> เฮ้ยหมวกเขายังไม่หมดนี่หว่า ใช่ไหมหมวกเขายังไม่หมดเลยเดี๋ยวเรายังไม่ได้โจมตีเขาเลยเนี่ยถ้าพอไปตกปั๊บเนี่ยมันจะมีเอฟเฟกต์ฝันร้ายอย่างเงี้ยเราก็ ไม่ได้ตังค์เขาไง
ตาฉันแล้ว ตาฉันแล้ว
มีอะไรมีอะไร <laughs> ยังไง ปั๊บ ยังไงบัตรเชิญว่าไงไปมุมหรือไปที่พิเศษนะ เฉินไปก่อนนิดนึง เดี๋ยวเรามาตรงนี้เรามาตรงนี้ปั๊บ คือตอนเนี้ยล็อกขาเขา เขาก็จะ warp ไม่ได้นะ warp ลำบากหน่อยนึง วางโซ่ตัวนะเดี๋ยวเราจะเอาหลุมดำมาวางตรงนี้ ปั๊บเดี๋ยวเราก็บังคับมาปั๊บ มับ เอาหลุมดำวางไม่เขาจบลายนี้ คือถ้าเราไปตกโดยตรงปั๊บเนี่ยมันก็จะสร้างเอฟเฟกต์ฝันร้ายเขาก็จะยกเว้นข้ามทางแต่ถ้าเราเอาหลุมดำไปวางแล้วเราก็บังคับเข้าไปอ่ะเราไปตกหลุมดำก่อนเด้งกลับเมืองมา เมืองที่เราบังคับไปมันก็ ไม่มีเอฟเฟกต์ฝันร้ายไง
ตาฉันแล้ว
ดูเดดูเด <laughs> ยังไง บัตรเธอติดนะ ไปมุมหรือไปที่พิเศษไหมไม่ไปนะครับไม่ไปตอนนี้ล็อกขาเขาอยู่ใช่ไหม ดูดลมไปทีนึง คือถ้ามันดูดหน้าหลังตามช่องเนี่ย <laughs> มันจะไม่นี่ไง มันจะไม่ขว้างโซ่ตวน เพราะฉะนั้น <laughs> อย่างที่บอกเลยอย่าหาเอามาไม่นะไม่ขว้างโซ่ตวนนะ
ตาฉันแล้ว
เราก็ไม่สร้างแลนด์มาร์คเดี๋ยวมันยิงระเบิด
2
ค่อยๆค่อยๆค่อยๆตะล่อมไป ไงโซ่ตวนไม่ออกนะยังไงเนี่ยมับไปทีนึงระเบิดลงไหมเนี่ย ระเบิดลงโอ้โหระเบิดลงตรงนี้ ไปแดงของฉัน
กรุณาเลือกพื้นที่ที่จะย้าย
ฟับโอเอฟเฟกต์ฝันร้ายทุกคนเอฟเฟกต์ฝันร้าย บังคับไปทีนึง มับ เราลุมนำไปวางก่อล้าง ไปเพื่อน ไม่มีตัดการ์ดด้วยนะเซตที่ผมเล่นเนี่ย
ยอดตาฉัน
เฮ้ยยังไม่มีอะไรยังไม่ได้ใช้การ์ดเลย <laughs> เมื่อไรการ์ดจะแตกเนี่ย
12
ยังไงมับอ้าวบัตรเชิญออกนะเดี๋ยวเราพาไปไหนดีนะ พาไปไหนดีนะ <laughs> เดี๋ยวนะ ตรงเนี้ยเนาะตรงที่เดิมนี่แหละ ที่เก่าที่เราเคยมา มับ อารมณ์ดำวาง ฟับ บังคับไปแล้วนะ จากนั้นเราก็เชิญใช่ไหมเชิญมาก็ไม่มีอะไรอ่ะไม่เชิญแล้วกัน เปลืองเงิน <laughs> 8M เอาไง น้องพิวคือวาร์ปไม่ได้อ่ะ ก็จะลำบากหน่อย
12
อ่ะดักนะครับดักมับไปดีนึงเมืองไม่แพงนะเมืองไม่แพง จบวิกได้ไหมโอ้ยได้เนี่ยมีโอกาสจบวิกได้ หายแล้วนะหายแล้ว <laughs> หายแล้วเอ้ยไปไหนดีนะ ฟับ อ้าวบัตรเชิญออกนะหลุมดำไม่มีอะไร หลุมดำติดอยู่แต่ว่า ดูดหน้าหลังสามช่องไม่ขวางตัวตัวนะ เชิญมากันนิดนึง
ยอด
28M โหจ่ายสบายสบาย <laughs> ทำไงจะบังคับย้ายเขาได้เนี่ย
Double
บังคับย้ายนี่เมืองนี้แพงด้วยคูณ32เข้าไปนี่รู้เรื่อง
ตาฉันแล้ว
ไม่มีอะไร ไม่มีอะไร ยังไง
ใช้การป้องกันนะ
คืออะไรเนี่ย <laughs> เดี๋ยวนะขว้างโซ่ตรวนไหมเนี่ย ไม่ขว้างใช่ไหมอ่ะ
สร้างแลนด์มาร์ค
หลุมดำไปมุมหรือไปที่พิเศษนะโอ้โหดมปีก็ติดด้วย ไป ฟับ
กรุณาเลือก
ยังไง มับ <laughs> ไม่ขว้างตัวนะเอาดักไว้อยู่นะ กรงเล็บวาร์ปไม่ได้ ก็จะมึนๆหน่อยเอ้ยดักนะเพื่อน มับไปทีนึง โอ้ยแต่เริ่ม turn มันได้เงินอย่างเยอะเลยเนี่ย เอา ดักไว้ ดักก่อน70 เปอร์ <laughs> ดีว่าจบยากกันแหละ ยังไงไปแล้วนะครับตรงนี้ที่เขาจะจบได้ ไม่ไปข้างหน้านะโอ้โหไม่ไปข้างหน้า ขอแค่ขว้างโซ่ตรวนน่ะ ได้กู้แน่ละล่ะ ได้กู้เนี่ยถ้าขว้างโซ่ตรวน อ้าวบัตรเชิญติดนะบัตรเชิญติดบัตรเชิญติดอ้าวเอฟเฟกต์บัตรร้ายไม่ออกนะดูด้านหลัง3ช่อง ดูดีนะเนี่ย เชิญไปทีนึงยังไงได้กู้ยังเพื่อนมับไปทีนึงขาย ออกขายนะครับขายยังไม่กู้นะ ขออีกทีนึงขออีกทีนึง <laughs> เมืองนี้แหละรู้เรื่องเลยเนี่ย ยังไง เอฟเฟกต์บัตรร้ายมาไหมโอ้โหเอฟเฟกต์บัตรร้ายมา ขว้างนะครับขว้างตัวตวนแล้วก็ บังคับย้ายไปเพื่อนมับ ติดหลุมดำแล้วเด้งกลับมาปั๊บก็ไปเรียบร้อยไหมยอมไหมเพื่อน สู้ว่ะ <laughs> โอ้ยสู้ใจขาดเลย ยกเว้นนะยกเว้น สีได้ไหมได้นะอีกทีนึงอีกทีนึง พายุมาไหม พายุขึ้นไหมเนี่ย พายุเหมือนจะไม่ขึ้นนะเอาหลุมดำไปวางไว้ตรงนี้ก่อน <laughs> ดูด้านหลังตามช่องไอ้นี่แหละไอ้ดูด้านหลังตามช่องนี่แหละทำให้พายุไม่ออก เชิญดีไหม เชิญมาแล้วกัน เชิญมาให้มาอยู่แถวนี้มาให้มันทอยเยอะ ปั๊บ มาแถวนี้มาแถวนี้ถ้าเกิดมันไม่ขว้างโซ่ตรวนเราก็จะได้นี่ไง เราก็จะได้ให้มันดักโอ้ยเอฟเฟกต์มันร้ายติดนะ ล็อกขานะครับ warp ไม่ได้ ใช่ไหมเหมือนจะไปพื้นที่ว่างตอนเริ่ม turn ป่ะ เอาไม่ดักนะไปข้างหน้าไหมเนี่ย ไปข้างหน้านะมา พายุพายุโอ้โหพายุไม่เข้าอ่ะ <laughs> พายุไม่เข้าพายุไม่เข้า รอแค่พายุเข้าอ่ะ พายุเข้าอ้าวพายุเข้าแล้วทุกคนพายุเข้าแล้ว ไป เพื่อนเอ้ยมับ ล้มไหมเนี่ยเงินเยอะด้วยเนี่ยเรา เอาหลุมดำวาง มับก็ไปเรียบร้อย
ฮ่าฮ่าฉันคือสุดยอดนักลงทุน
เป็นไงมั่งทุกคนฮารยองอุ้ยเซตนี้ผมว่า ใช้ได้เลยนะ ถ้าไปวาง off ดีๆเนี่ย เก่งเหมือนกันนะเนี่ย ใช่ไหม เดี๋ยวถ้ามีโอกาสนะเดี๋ยวผมจะพาไปลงลีกนะเซตนี้นะ ยังไงก็ขอบคุณนะครับขอบคุณทุกคนที่ติดตามรับชมนะ ถ้าสนใจการ์ดนี้ก็ไปตามหาก็ได้แต่ถ้าใครมองว่าเฮ้ยพี่ skill โจมตีมันน้อยเกินไปผมข้ามดีกว่า ก็ข้ามได้ครับไว้เจอกันใหม่นะครับคลิปหน้าไปแล้วบ๊ายบาย